องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตาบมูลกิเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว บราคีบ่พันพัว สุวาคนพระกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาลาโอคกันดานชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทาจารย์สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบพระจักจริง กำจัดน้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิงมาลาบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อมศิระกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดร ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธรโดดดวงประทีปชัชวาลแห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องศาสันดานสว่างกระจ่างใจมนทำได้นับโดยมาคนเป็นแปดพึงยนต์และก้าวกะข้างนฤพานสมญาโลกอุดรพิสดารอันเลิกโอฬารที่สุดพิเศษสุขใส อีกคำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสองคือทางดำเนินดุจกองให้ล่วงรูปองยังโลกอุดรโดยตรงข้าขอโอนอ่อนอุตมงนบธรรมจำนงด้วยจิตและกายวาจา สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระควันเห็นแจ้งจตุสัจเสร็จวันรู้ทางที่อันระงับและดับทุกภัยโดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปาดมัวมองเฮินห่างทางข้าศึกปองบ่มิลำพองด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกัยและเกิดพิบูลพูนพ้นสมยาเอารถทศพลมีคุณอนนท์อเนกนับเหลือตราข้าขอนบหมู่พระสลาพกทรงคุณานุกูลประดุจรำพันด้วยเดชบุญค่าอภิวันพระไตรรัตน์อันอุดมดิเรกนิลาไสยจงช่วยขจัดโพยภัยอันตรายใดๆจงดับและกาบเสื่อมสูญ ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีขีริเมขลาประทังคาชาเฮียมกระเหิมหาน แสงเสกสลาอุทาประเดนกาลาคิดจะร้อนราน ลุมพลพระหนพายุหาปานพระสมุทธนองมา หวังเพื่อพระจนวรมุนินทสุชินนราชา พระปราบพระหนพายุหามา ลามาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพลสุวิมลละไพบูลย์ฐานาธิธรรมมวิธิกุลชนะนอมโนตัง ด้วยเดชะสันจวาจนา และนามามิองค์สามขอจงนิกรพลาสยามชัยสิทธิทุกวันถึงแม้ จะมีอริวิเศษพระเดชะเทียมานขอไทยพระชนที่ชิตาพลานอาริแมนมุนินทร